ตื่นไหม กินไหม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมนะครับ มีแนวมาต้อนเลยพี่น้องมื้อนี้ บักม่วง แก้ง่วงจักหน่อยพี่น้องครับ เนี่ย โอ้ย แจ่วเบิ่งตอนปลาแดก ขอโทษเด้อพี่น้องครับ เนี่ย มา เนี่ย <laughs> จ้าสวยกัน จ้าสวย
สวัสดีค่ะ
จ้าสวยกัน
กินนมอยู่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องครับ นะครับ แก้ง่วงพี่น้องครับ มากินด้วยกันครับผม นะครับ โอ้ย บักม่วงเหิ่มพี่น้องครับ
กันน้ำลายแตกละ
เอามา
น้ำลายแตก กินไหมลูก มันคือส้มค่ะ
ตอนปลาแดก ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องครับ
ปลาแดกน้อยบ่มี
ใส่มันใหญ่ๆ นี่นะ
โอ้
เป็นไง
มะม่วงเหิ่ม หมดนะ
ไปยังไง
อันพริกป่น โอ้ อันพริกเกลือ พริกเกลือ หวานห้า
เอาเลยจะหมัก
มะม่วงมันผสม นั่นไหนคะ นี่ไง
โอ้ขออนุญาตด้วยพี่น้องครับ
ยื่น
ตอนปลาแดกไง ฉีกมันหลด
นั่งตักแม่
โอ้ฉีกได้ป่ะ
เตือนไหม อืม กินไหม <laughs> ก่อนเตือนใหม่ สมมาละ
อืม อ่า อืม
อะตาย
ตาแจงเลยว่ะ
<laughs> สวย
ไปฝั่งเกี๊ยวม่วงแล้ว อืม
ไม่
อืม
อืม อร่อยครับ อืม กินพอกันละ
มีแก้นะ
อืม แก
อ่า อืม
ยกลูกยก
อืม เป็นไง
อืม อืม
บานาน่า
อะไรนะ
ปลา
ปลานี่ไง
อืม
ปลาร้า ปลาร้าต่อนลูก ปลาร้าต่อนเป็นตัวตัว ตัวกับตัวบักใหญ่
อืม
ไหนอ่ะ นู่นไงปลา
ได้
ได้ หนูกินปะล่ะ
ไม่กิน
โอ้ยตอนปลาแดก อืม ตอนไม่เห็นละ
ก็ลูปลา
อืม
อืมพ่อฉีกให้ดู
อืม
เกี่ยว
เยะ
อืม
ให้กินเยะ อืม อืม ผม
อืม
บ่เค็ดเขียว
ก็เคสเยอะแล้ว
ได้ มานี่มานี่ ไม่ได้ดื่ม ดูหน้าแม่เด็ก อืมตาหวาน
อืม
แต่เพิ่งเกี่ยวนะ
มันเป็นบักม่วงเหิมมันก็เลยแบบว่า บ่ค่อย อันนี้ปานใดนะ บัดนี้เรากินกับตอนปลาแดกใส่มันสิออกเค็มไปโลด
แต่ว่าทางใน
มานี่
เนื้อมันน่ะ
อืม
เปรี้ยว เนี่ยในเนื้อต้องจะเสีย
เพราะว่ามันเหิมมันสิสุกอ่ะ อืม
เอ้า บ่สีกตอนใหญ่ล่ะเธอ
มันบ่จัดมันบ่เปรี้ยวแรงปานใด มันก็เลยแบบว่า อืม คือจั่งซี้เปรี้ยวๆมันๆเนาะ
บางตอนมันก็เปรี้ยวบางตอนมันก็บ่เปรี้ยว
อืม
อืม
เออ
น่าจะจาง
เอาครับพี่น้องครับ ฝากตอนพี่น้องเท่านี้สักก่อนนะครับผม แก้ง่วงพี่น้องครับ มื้อนี้แนวตอนบักม่วงเหิ่มกับแจ่วปลาแดก ตอนบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องครับ นะครับ แต่ว่าบักม่วงมันออก
บ่ฉีกซ้ำบ่
มันสิออกหวานไปแล้วนะ มันก็เลยแบบว่า
อย่างดอก
บ่ฉีกก็ได้นะ คันเปรี้ยวๆ นี่ว้าย นี่นะครับ แก้ง่วง อ่ะ ฝากตอนพี่น้องเท่านี้สักก่อนครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้เราด้วยพี่น้องครับ พบปะกันคลิปหน้าคลิปใหม่ เดี๋ยวหาแนวมาตอนอีกพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ สวยๆ
น่าใจนะ
สวยๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆ หน่อย
เพื่อนๆ กดติดตามได้ ให้หนูน่ารักค่ะ
บ๊ายบาย